วันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 9:30 น.นายสันติศักดิ์ ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานเงินทุนหมุนเวียนเพื่อการชลประทาน เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายวิทยาแก้วมีผู้อำนวยการกองแผนงานกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ เพื่อรับฟังแนวการปฏิบัติในการประเมินสถานะและเพื่อให้การสรรหาและเลือกสรรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะอาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทานโดยมีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 การบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนเป็นไปตามแผนสำหรับการเก็บเกี่ยวดำเนินการไปแล้วประมาณ50%ในส่วนของสภาพน้ำท่าในแม่น้ำท่าจีนคาดว่าประมาณ 10 วันสถานการณ์น้ำจะเข้าสู่สภาวะปกติณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการบริหารสินทรัพย์กรมชลประทานและการบันทึกข้อมูลในระบบจัดเก็บและการบริหารจัดการข้อมูลสินทรัพย์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 ธันวาคม 2564 โดยมีนางสาวดวงพรสินธุฉายผู้อำนวยการส่วนพัฒนาระบบพัสดุกองพัสดุกรมชลประทานและคณะให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้อำนวยการส่วนผู้อำนวยการโครงการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 ซึ่งการจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจแนวทางขั้นตอนการบริหารจัดการสินทรัพย์วิธีการนำเข้าสินทรัพย์ประเภทครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้างในระบบสารสนเทศของกรมชลประทานและระบบสารสนเทศของกรมบัญชีกลางเพื่อให้มีข้อมูลพร้อมสำหรับการตรวจสอบและลดมูลเหตุของโอกาสที่จะเกิดผลเสียหายที่เกิดขึ้นในการบริหารสินทรัพย์ให้อยู่ในระดับที่ควบคุมและตรวจสอบได้ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 เวลา 16:30 น.นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีทั้งนี้ได้กล่าวขอบคุณคณะวิทยากรที่ได้มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการบริหารสินทรัพย์กรมชลประทานและการบันทึกข้อมูลในระบบจัดเก็บและการบริหารจัดการข้อมูลสินทรัพย์เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและนำไปถ่ายทอดต่อยอดความรู้ภายในหน่วยงานเพื่อให้การดำเนินงานด้านงานพัสดุของสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นไปตามระเบียบและเป็นไปในทิศทางเดียวกับกรมชลประทาน วันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ร่วมบริจาคโลหิต และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 และประชาชนทั่วไป ที่ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการทำความดีสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมโดยรวม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้บริจาคโลหิตจำนวน 87 ราย ได้จำนวนโลหิตทั้งสิ้น 30,450 ซีซี นอกจากนี้ยังมีผู้บริจาคอวัยวะจำนวน 2 ราย บริจาคดวงตาจำนวน 2 ราย ณ อาคารจันทรคุปต์วิสุทธิเทวา บริเวณองค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมชี้แจงการจัดทำแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สายงานบำรุงรักษา ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การนำเสนอแผนงานงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานชลประทานที่ 13 และโครงการในสังกัด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายพรชัย ผู้พร้อมพันธ์ ผู้อำนวยการส่วนแผนงานรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการสอบคัดเลือกลูกจ้างประจำเพื่อปรับระดับชั้นงานให้สูงขึ้น เข้าร่วมประชุมเพื่อให้การดำเนินการสอบคัดเลือกลูกจ้างประจำของสำนักงานชลประทานที่ 13 ถูกต้องตามระเบียบ และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 ผู้อำนวยการส่วนแผนงานรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้าสอบคัดเลือกลูกจ้างประจำ โดยในช่วงเช้าได้มีการสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์ในช่วงบ่าย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย